เอาล่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเอก Channel นะฮะวันนี้มันดูบรรยากาศการแข่งขันวอลเลย์บอลนะฮะ ตบมาแล้วก้อยสุดยอดไหม เจ็ด เจ็ดเอา under ไปแก้ไปด้วยปกติเออ อ้าวได้ยังได้ตองว่าไงตองข้ามมาแล้วเออ เอาไปเลยไหมแก้แล้ว เออ บิ๊กได้แล้ว มา ทำไงเอามาได้มาแล้ว อ้าว เอวาลีไปขยับมูกันเลยคิดว่าวาลีสิเอา เอาหนึ่งศูนย์นะฮะ มาแล้ว อ้าวเอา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 สองศูนย์
แต้มถ้าจะเล่นเพื่อกับเฮ็ดให้มันใจในที่แต้ม มันใจเล่นเลย
อ้าวมาแล้ว สามศูนย์
ที่ไม่พูดปล่อยดังๆเลย
ปล่อยข้างหลังเล่นจะง่ายกว่าลูกนี้ ปล่อยปล่อยข้างหลังเล่นดีกว่ามันมันถอยพวกนั้น เอา สี่ศูนย์นะครับ อ้าวเสิร์ฟด้วยคุณคิวนะ ฝั่งนั้นสกอร์อยู่ที่สี่ศูนย์เสิร์ฟมาแล้ว ซาร่าว่าไงซาร่าตั้งขึ้นวาลีตั้งไขตบ โอ้โหเป็นยังไง เจอทีก้าทีก้าเอาคืนไหมทีก้าเอาคืนไหมทีก้าหยอด อ้าววารีได้สแตมเอาไป เอาเข้าไปหยังนกน้อยเข้าไปหยังมาหันนะเอาทีก้าตบแน่ๆลูกทีก้าตบแน่ๆทีก้าตบแน่ๆโอ้โหสแตมรับไม่ได้ โอ้ทีก้าไม่ธรรมดาจริงนะฮะ สาวน้อยมหัศจรรย์
ไม่เห็นป่ะ วายไปยังไงเนาะบาน
อันไหนไอ้
คุณบาทหาย
วาย ตัวน้อยๆนึงหรอกหาง เสิร์ฟเลยไม่ข้ามแล้ว หนึ่ง หนึ่งหก อ้าวหนึ่งหกแล้วนะฮะ เสิร์ฟโดย วารีศรีลาโซด ข้ามไปแล้วก้อยว่าไง อ้าวหลุยนะฮะคุณก้อย สองต่อหกแล้ว อ้าววารีศรีลาโซดข้ามแล้ว ทีก้าทีก้าตั้งมาทีก้าตบตบแน่ๆทีก้าตบแน่ๆมา โอ้ไข่มุกได้เฮ้ยไข่มุกทำได้เฉยเลยแก้มาแล้วได้แล้ว โอ้นกน้อยนกน้อยได้บิ๊กรับบอลอ่า เก่งใจลูกนี้ คุณตองกับ เจ้าปาล์มนะฮะ สามต่อหก อ่าวาลีศรีลาโซดเสิร์ฟต่อนะฮะ เสิร์ฟต่อนะวาลีศรีลา โซดข้ามไปแล้วบิ๊กรับมาทีก้า เอาตองปัดมาไม่คว่ำไม่คว่ำเลยสี่ต่อหก นำมาติดๆนะฮะวาลีศรีลาโซดได้เสิร์ฟต่อนะฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหออกข้างออกไปทั่วที่พอแดนเลยนะ เจ็ดต่อ สี่ วาลีศรีลาโซด เสิร์ฟออกไปทั่วที่พอแดนนะฮะ
โอ้ยลูกกระเชิญหาพี่แดงคู่
กระขามด้วยล่ะคู่บริวารบุขามด้วยล่ะ
ลงเหรอไม่ลงเหรอ
อ้าวฝั่งนั้นทีก้าจะได้เสิร์ฟนะฮะสกอร์อยู่ที่เจ็ด ต่อสี่นะฮะ
คู่ในยับไม่ดี
อ้าวทีก้าเสิร์ฟโหดนะฮะขอบอกเลยนะคนนี้ สาวน้อยมหัศจรรย์ของเราตบมาแล้วเป็นไงเป็นไง ไข่มุกบอกสบาย เอาเฮ็ดยังไงนี่เป็นไดเป็นได
ใช้ได้ใช้ได้แบบนั้นใช้ได้
แปด
ปลายมือเฉยๆ
ต่อ สี่ สาวน้อยมหัศจรรย์เสิร์ฟ
เกิดดังคุณปล่อยออกเลย
น้องทีก้า ทีก้าเสิร์ฟตัวมาแล้วอือหือเรียบร้อยโรงเรียนจีน เก้าต่อสี่
แก้มสิมันใจเหลือวะแรงตั้มเลยแก้ม แรงตั้มเลยแก้ม
โค้ชคุมเข้มนะ เอาทีก้าสาวน้อยมหัศจรรย์ของเรา เสิร์ฟมาแล้วเสิร์ฟดีมากอือหือ เสิร์ฟดีมากนะฮะบอกแล้วทีก้าคนนี้ไม่ธรรมดา สิบต่อสี่ อย่ากองนิดอย่ากองนิด มาแล้ว อ้าวนกน้อยของเรานะครับ คิดตำราไม่ออกเอามือยู่เอานะฮะ สิบเอ็ดต่อสี่
ก้าวขาเบื้องหลังแก้ม
ย่อลงย่อลงย่อลงมองบอลตามองบอลย่อลง ย่อลงเล็กน้อยตามองบอล ใครหมดก็เอา สิบสองต่อสี่
เธอแนมไปถี ที่โต๊ะหาเธอไม่ให้ เอาช่วยกันยิงใหม่
เอาที่ก้าเสิร์ฟเหมือนเดิม สิบสองต่อสี่ เออมาแล้วใครหมด สิบสามต่อสี่ ลงไปอีกนิดนึง เออ อีกนิดนึง ลงไปอีกเออนั่นละลองเบิงลองเบิง
ไหนดอกกันว่าขยับถึง ขยับไปใส่กับช่างดอก
ลองเบิงลองเบิง
เห็นว่าขยับก็นั่นน่ะ
หลังเออได้แล้ว ได้แล้วไปแก้ไปก่อนถูกต้อง ก้อย มาออกข้ามแล้วนกน้อยตั้งตบตบไหม โอ้ยเอาเข้าเน็ตเกินไปนกน้อยของเรานะฮะ เท่าไหร่ล่ะ สิบสามสี่ ลดไปหนึ่งแต้มนะฮะเพื่อเกมสูสีหรือเปล่าไม่รู้
ยังไข่หมด
สิบสี่สี่ แขนตึงๆแขนตึงๆเก่งแขนรับดีๆ สิบสี่ต่อสี่นะครับตอนนี้ห่างกันอยู่สิบแต้มนะครับเสิร์ฟโดยสาวน้อยมหัศจรรย์ทีก้า เออน้ำขิงหลุดอีกแล้ว สิบห้าต่อ สี่นะครับ สกอร์อยู่อยู่ที่สี่นะครับ ทีก้าของเรายังได้เสิร์ฟต่อนะฮะเสิร์ฟต่อเนื่อง ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ ทีก้าของเรา สิบห้าต่อสี่ ทีก้ากลางๆหน่อยทีก้าเข้ามากลางๆมาซาร่าง่ายๆตบไหม ไม่ตบอ้าวตองหนองแรงตองหนองแรงข้ามมา อ้าวยังได้ยังได้เออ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  คุณเกตทำไมไม่เอา เบรกเกมเขาได้สิสิบหกแล้ว สิบหกสี่ เบรกเกมเบรกเกมตั้งใจตั้งใจ ย่อลงเล็กน้อยตามองบอล ปึ๊บ อือหือ เดี๋ยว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 ดูภาพช้าดูภาพช้า โอ้กอกอกอมาแล้วเสือมาแล้วเสือมาแล้วลงแล้วลงแล้วโดนเท้าเด้งขึ้นโอ้โหเอาฟังนี่ได้ละมันที่เกม กูสโลไปแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวครูกลับไปดูใหม่ <laughs> เอาฝั่งนี้ได้บ้างนะครับเป็นห้าต่อสิบหกนะครับ เสิร์ฟโดยนกน้อย นกน้อยเสิร์ฟข้ามไปแล้ว ทีก้ารับบอล อ้าวสงสัยลูกต่ำเกินไปวิ่งไม่ทันเจ้าคิวบอก <laughs> ถือมูดาอ่ะเสิร์ฟต่อนับนกน้อยเจ็ดต่อสิบหก โอ้ย เสียอีกแล้ว สิบเจ็ด ต่อเจ็ดให้เจ็ดไปเลย สิบเจ็ดต่อเจ็ดนะครับฝั่งนั้นจะได้เสิร์ฟโดยตองหนองแหลง พร้อมพร้อมพร้อมตามมองบอลครับ มาแล้วกลางรับบาลีศรีลาโซด โอ้ บ่ได้บ่ได้สิบแปดต่อเจ็ด ตอนนี้ยังไม่ถึงสิบนาทีนะได้แปดแล้วได้เก้าแล้ว ตบมาแล้ว
ง่ายใครหมด
ได้แล้ว บิ๊กเจ้าบิ๊ก อ้าว
มาแล้วตีตัว
อ้าวได้แล้ว มา
เอา
ไปเลยไปเลย อ้าวข้ามมาแล้วบอกกันบอกกันเอาไปเลย เอา อ้าวยังได้อยู่เอาถือว่าดี ตบไหมทีกะทีกะตบมือนกน้อยหลุด
แกมันดูดเนาะ จังหวะรับเขาดูด
อืม ตื่นเต้น
แม่นเขาตื่นเต้น
สิบเก้า ต่อ แปดให้แปดไปเลยขึ้นไปเรื่อยๆ สิบเก้าต่อแปดเอาตามองบอลครับ มาแล้วหลัง เออ คือเป็นกึกกึกอยู่ตบ เป็นกึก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 บ่ บ่มั่นใจเอาไหมเอาไหมไม่มั่นใจก็นั่นยี่สิบต่อแปด อ่า ลูกงายอยู่งายอยู่ ยี่สิบต่อแปด มาเข้ามาแล้วกลางสวย ไป ยี่สิบเอ็ดต่อแปด เกมยี่สิบห้าแล้วเนาะ
ไปตากแดดนะบาดเนี่ย
ยี่สิบเอ็ดต่อแปด
แน่ได้ตากแดดเอา
ต่อน้องแรงเสิร์ฟต่อมาแล้วออกไหม โอ้ยเออ ไม่เจ็บ เจ็บไหม เจ็บบ่ลูกพี่อย่าไห้เด้เจ็บบ่
กันบ่เจ็บเดี๋ยวกูสิเอาขอนมานำให้ใหม่
ไม่เจ็บนะฮะน้องปหนึ่งนี่คือสุดยอดนะฮะ สุดยอดของเขาจริงๆ
นะครับ
ขอดูหน้าชัดๆเลยที่ไม่เจ็บ บ่เจ็บอย่าไห้เด้บ่เจ็บบ่เจ็บ อ้าว เสิร์ฟต่อนะฮะตะกร้ออยู่ที่ เก้าต่อยี่สิบเอ็ด
เอาไปใจอ่ะ พิมพ์อยู่นี่
เก้าต่อยี่สิบเอ็ด เสิร์ฟโดยซาร่า เชิบ ไม่ข้ามนะครับ ยี่สิบสองต่อเก้า จะได้ถึงสิบหรือไม่ ยี่สิบสองต่อเก้าเสิร์ฟโดยเจ้าปาล์มโอลีฟ ยี่สิบสองต่อเก้า
ดีนะดีแกมาแล้ว
ปึ๊บ เออได้สิบแล้วเพราะว่าฝั่งนั้นทำให้ สิบต่อยี่สิบสอง เสิร์ฟโดย
เอาไก่กันด้วย
เกรซี่
เอาไก่กัน
เออข้ามไปแล้ว โอ้ยก้อยก้อยบ่ได้นะครับสิบเอ็ดยี่สิบสอง
ปล่อยปล่อย
เออก้อยเสิร์ฟไป เกตเสิร์ฟดีนะฮะ ปึ๊บโอ้โหเสิร์ฟดีมากโอ้โห โว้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  เท่าไหร่เหรอ เท่าไหร่ล่ะ เท่าไหร่ยี่สิบสอง สิบสองยี่สิบสอง เสิร์ฟด้วยเกตนะฮะ โอ้เสิร์ฟดีไป สิบสามยี่สิบสอง อ้าวเหลือเก้าแต้มแล้ว เสิร์ฟดีเสิร์ฟดี ตั้งแต่แขนเจ็บมากเสิร์ฟดีเลย
ปีบ
เอาข้าม
เตรียมตัว
ไปจากไหนตบโอ้โห สิบสี่ไล่มาแล้วนะฮะโอ้โหเจ้าเกตไม่ธรรมดานะฮะไล่มาแล้วสิบสี่ ยี่สิบ สอง ปึ้ง ไม่ข้ามนะฮะ
ถึงใคร
มันไม่ตายหรอกลูกไม่ตายหรอกทำไม
ยี่สิบสามสิบสี่ อ้าวเสิร์ฟด้วย ก้อย ควบมาแล้วควบมาแล้วควบมาแล้ว under เอาไผ่ไผ่ โอ้เสียลูกเลยบัด
แขนอ่อนพูด
ยี่สิบสี่
ฟาดก็ฟาดให้มัน
ต่อสิบสี่
แขนตึงๆตี
ให้ได้ยี่สิบสี่
เขาแล้วข้ามมาแล้วถ้าแต้มว่าไงได้
ขึ้นมาก่อน
นกน้อยเอาไปเอาไปซาร่า บิ๊ก แก้มาไม่ได้โดยตองหนองแลง บ่ถือ สิบห้าต่อสิบ ยี่สิบสี่อีกแก้มเดียวนะครับ เธอด้วยสแตม เสิร์ฟด้วยสแตมไปแล้วบิ๊กว่าไงบิ๊กหลุยปึ๊ดหลุยปึ๊ด สิบหกยี่สิบสี่ สแตมได้เสิร์ฟต่อนะฮะ เออเสิร์ฟดีเจ้าบิ๊กรับรอบนี้ได้เจ้าปาล์มว่าไงไปให้บิ๊กบิ๊กตบหลุยอีกแล้ว สิบเจ็ดยี่สิบสี่ ข้ามไปแล้วเจ้าบิ๊กอีกแล้วรับ อ้าว ถ้าแต้มพ่อขานี่รุ่นเลยได้นี่ สิบแปดยี่สิบสี่ เอาเสิร์ฟไปอาจบิ๊กอีกแล้ว โค้ชไปช่วยฝั่งนั้นนะครับเจ้าปาล์มว่าไงอ้าวเจ้าปาล์มหลุยนะฮะ สิบเก้ายี่สิบสี่ เออเสิร์ฟดีปาล์มว่าไงรับ ปั๊บ ทีก้าโอ้โห ยี่สิบยี่สิบสี่ เหลืออีกสี่แต้มนะฮะเหลืออีกสี่แต้ม ปึ๊บข้ามอีกแล้ว ปาล์มว่าไง เอาได้แล้วมาแก้ไปทีนี้ ไปใจเย็นๆได้ไหม เออ ไปฝั่งนั้นว่าไง ไปไป เออยังได้อยู่เออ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 ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสี่นะฮะ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสี่เสิร์ฟตามได้เสิร์ฟต่อ เอ้ยเอ้ยตายเองเรียบร้อยจบเกมตายเอง โอ้โหไล่มาที่ทันพอแห้งล่ะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวเข้ามา สวัสดี สวัสดี นกน้อยนะฮะคนนี้นะนกน้อย